ฝีมือพารวย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฝีมือพารวยช่วงที่สองนะครับในช่วงยอดฝีมือกับเกมการแข่งขันที่สนุกสนานและลุ้นไปกับยอดฝีมือในสาขาอาชีพต่างๆเพื่อชิงเงินรางวัลวันนี้ครับเป็นการต่อสู้ของยอดฝีมือช่างไฟฟ้าสามคน
ช่วง ยอดฝีมือ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจากภูมิกองครับ มาจากวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดครับ ถ้าเรื่องไฟฟ้าไม่ต้องถามมาครับ ถามผมก็ได้ครับ จบครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทวีป มิงขุนทศ เรียนไฟฟ้ามาสองปีแล้วครับ วันนี้ผมต้องชนะแน่ๆครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออภิธานตัวพวงครับ ผมทำงานเป็นช่างไฟฟ้าครับ บริษัทเอกชนนะครับ วันนี้ผมมาประกอบหลอดไฟครับ สามพัน บาทเป็นของผมแน่นอนครับ
ไขข้อข้องใจกับกระทรวงแรงงาน
ได้ยินมาว่าค่าแรงขึ้นไว้สามร้อยบาท ผู้ประกอบการจะอยู่ไม่ได้ มันจริงไหมครับ แล้วถ้าผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้ กระทรวงแรงงานจะมีวิธีช่วยอย่างไรครับ
ครับผมต้องขออนุญาตตอบคำถามของผู้ใช้แรงงานนะครับ ว่าอันนี้คำถามตรงนี้ท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่าผมพยายามนะกระทรวงแรงงานรัฐบาลที่จะผลักดันให้มี สามร้อย บาทนะฮะซึ่งปฏิบัติพร้อมกันทั่วประเทศแล้วนะเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก อันนั้นเป็นนโยบายที่เราต้องมองดูจากตัวเลขจากความเป็นจริงนะครับค่าครองชีพก็ดีนะครับซึ่งในอดีตจนถึงปัจจุบันอัตราการเติบโตของอัตราค่าจ้างแรงงานนั้นต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับวันนี้ที่เราขึ้นถึงสามร้อยบาทก็เพื่อให้ท่านนั้นได้นำเงินตรงนี้เนี่ยไปใช้นะฮะ กับครอบครัวให้เป็นประโยชน์นะครับถามที่ว่าสามร้อยบาทเยอะไหมขณะนี้ก็เป็นเพียงแต่ตัวเลขที่ผมว่าจะทำให้ท่านดีขึ้นนะทำการเป็นอยู่ดีขึ้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะให้เท่าไหร่ก็ไม่พอถ้าหากเราไม่มีเวลาการใช้การเงินครับแล้วส่วนการที่หากว่าสามร้อยบาทนั้นที่รัฐบาลขึ้นครั้งนี้นะครับ เป็นแค่ เริ่มต้นนะครับเป็นค่าแรงขั้นต่ำที่ไม่มีฝีมือเลยแต่ถ้าหากอยากให้ท่านเนี่ยช่วยพัฒนานะกรมจัดหางานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราร่วมพร้อมที่จะ มีสาขาอาชีพในการพัฒนาฝีมือแรงงานไปตามขั้นของสาขาอาชีพของฝีมือแรงงานซึ่งมากกว่าสามร้อยอยู่แล้วมันไม่อยากให้ท่านอยู่นิ่งกับสามร้อยบาทซึ่งการเริ่มต้นขอให้ท่านพัฒนาตัวเองทักษะฝีมือเข้ามาที่กระทรวงแรงงานเพื่อมีขั้นตอนถึงไหล ยี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ สาขาอาชีพที่เงินนั้นขั้นต่ำถ้าได้รับการรับรองการพัฒนาฝีมือแล้วเนี่ยเงินพวกนี้จะสูงนะถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบต่อวันก็มีนะครับนั้นอยากให้อย่าหยุดนิ่งนะครับแล้วก็มาร่วมกันมาทำงานมาปรึกษากับกระทรวงแรงงานจะเป็นเจ้าภาพหลักที่จะหาทางเป็นที่ปรึกษาและข้อแนะนำให้ท่านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากเงินเดือนสามร้อยบาทครับ
เย้ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ รายการฝีมือพารวยช่วงที่สองครับผมในช่วงยอดฝีมือกับเกมการแข่งขันที่สนุกสนานและร่วมไปกับยอดฝีมือในสาขาอาชีพต่างๆนะครับเพื่อชิงเงินรางวัลและวันนี้ครับเป็นการต่อสู้ของยอดฝีมือใช้ฟ้าทั้งสามคนตอนนี้ผู้แข่งขันท่านแรกนะครับมาทำความรู้จักว่าชื่อเสียงเรียงนามคือใครสวัสดีครับชื่ออะไรครับน้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อจักรพงศ์กงกองครับ
มีอาชีพทำอะไรครับ
ช่างไฟครับ
ช่างไฟนะครับ ตามบ้านหรือว่าที่ไหน
ตามบ้านครับ
ตามบ้านเคยโดนไฟดูดไหม
ครั้งสองครั้งครับ
ครั้งสองครั้งนะครับแล้ววันนี้คิดว่าเราจะพิชิตเงินรางวัล สามพัน บาทได้ไหมครับ
ได้ครับ
เรามีเทคนิคในการแข่งขันไหมครับ
มีครับ
มีนะครับมั่นใจนะครับขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออภิธานโตพวงครับ
อ่ามีอาชีพทำอะไรครับ
เป็นช่างไฟฟ้าครับโรงงาน
เป็นช่างไฟฟ้าโรงงาน ระหว่างโรงงานกับไฟฟ้าบ้านเนี่ยแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างครับ
แตกต่างตรงไหนครับผม
แตกต่างกันไฟจะน้อยกว่าครับ ไฟไฟบ้านจะน้อยกว่าไฟโรงงานไฟโรงงานจะเยอะกว่า
อันนี้เราศึกษาจากไหนถึงได้มาทำไฟฟ้าเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่อันตรายมาก เรามีการอบรมไหมครับ
มีครับกก็เรียนจบ จบจบช่างไฟฟ้าครับ
อ๋อแล้ววันนี้คิดว่าจะพิชิตเงินรางวัลได้ไหมครับ
ได้แน่นอนครับ
มีเทคนิคในการแข่งขัน ท่านน่ะมีกองเชียร์เยอะเลย ขอให้น้องโชคดีพี่เป็นกำลังใจให้นะครับผมสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
ทวีป นิวขุนทดครับ
มีอาชีพทำอะไรครับ
ช่างไฟฟ้าครับ
ช่างไฟฟ้านะครับผม ทำมานานหรือยังครับ
ก็สองปีแล้วครับ
ทำไมถึงเลือกทำอาชีพไฟฟ้าครับ
มันรายได้ด้วยครับ แล้วก็มันทำงานง่ายดี
รายได้ดี
ครับ
ทำงานง่าย
ครับผม
และวันนี้คิดว่าเกมของเราง่ายไหม
ง่ายอยู่ครับ
ง่ายด้วย กับเวลา และเงินรางวัลโอเคไหม
ครับผม
พร้อมไหมครับทั้งสามท่าน
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเอาละครับผู้แข่งขันพร้อมแล้วกรรมการก็พร้อมแล้วและกติกาฝีมือพารวยจะเป็นยังไงไปดูกับเกมที่มีชื่อว่าไฟมาพารวย